เมื่อครั้งสมัยที่หลวงตาบุญท่านยังเป็นพระหนุ่มได้ศึกษาเล่าเรียนทำวิปัสสนากรรมฐานมาจากพระอาจารย์จนมีความชำนาญช่ำชองแล้วก็ได้แยกตัวออกไปธุดงค์เดี่ยวเข้าไปตามป่าเขาลำเนาไพรตั้งแต่ภาคอีสานซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนและบวชเป็นพระจำวัดอยู่ที่นั่นเส้นทางที่หลวงตาบุญท่านเดินออกธุดงค์ร่วมกับพระอาจารย์มาหลายพรรษาเมื่อออกจากอีสานก็จะมุ่งหน้าข้ามฝั่งโขงข้ามไปยังฝั่งประเทศลาวแถวแถวปากเซบางครั้งก็เคยเข้าไปในเขตป่าของเขมรก่อนที่จะเดินย้อนกลับขึ้นไปทางภาคเหนือของประเทศลาวใช้เวลาออกจาริกแสวงบุญบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในฝั่งประเทศลาวนานอยู่พอสมควรก็ข้ามกลับมาที่ฝั่งประเทศไทยแถวแถวภาคเหนือดันด้นเข้าป่าไปหลายพื้นที่อยู่ในผืนป่าทางภาคเหนือและผืนป่าติดชายแดนฝั่งพม่าบางครั้งก็จะธุดงค์ลงไปทางภาคตะวันตกแล้วก็ย้อนกลับมาภาคอีสานตามเดิมและเมื่อถึงเวลาที่หลวงตาบุญท่านออกธุดงค์เพียงลำพังรูปเดียวก็จะใช้เส้นทางเดิมที่เคยไปกับพระอาจารย์หลายที่หลายผืนป่าก็ล้วนแต่มีความลึกลับอาถรรพ์น่ากลัวไม่แพ้กันทั้งสิ้นแต่หลวงตาบุญท่านก็สามารถเอาตัวรอดได้ด้วยบุญบารมีของท่านเองและวิชาอาคมที่พระอาจารย์ได้สอนสั่งเอาไว้จุดสุดท้ายที่ตั้งใจก็คือผืนป่าติดชายแดนฝั่งพม่าซึ่งหลวงตาบุญท่านชอบความเงียบสงบของผืนป่าในแถบนั้นมากตั้งใจว่าจะเข้าไปบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในป่าจนครบกำหนดที่ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ก่อนที่จะออกมาจำพรรษาอยู่ในวัดตามหมู่บ้านแถวๆนั้นตามที่ท่านได้ตั้งใจเอาไว้ก่อนที่จะออกธุดงค์มาและเมื่อออกธุดงค์จากภาคอีสานรอนแรมมาหลายเดือนจนมาถึงที่หมายซึ่งเป็นผืนป่าติดชายแดนฝั่งพม่าที่เงียบสงบวิเวกหลวงตาบุญท่านก็เดินดิ่งเข้าไปในป่าลึกในทันทียังบริเวณที่เคยเข้าไปนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนากับพระอาจารย์มาก่อนซึ่งบริเวณแถวนั้นนอกจากจะมีน้ำแล้วก็ยังมีหมากไม้ป่าให้ได้เก็บมาฉันเพื่อดำรงสังขารบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ได้อย่างไม่ลำบากอธิษฐานกำหนดจิตปักกดอยู่ในบริเวณนั้นตามที่พระอาจารย์ได้สั่งสอนเอาไว้ทุกครั้งปักกดเสร็จแล้วก็จัดการเก็บกวาดใบไม้ใบหญ้าที่อยู่บริเวณนั้นออกจนโล่งเตียนเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายอสรพิษซึ่งอาจจะเข้ามาทำอันตรายและรบกวนได้รวมทั้งช่องทางเดินจงกรมที่ท่านเคยใช้เดินจงกรมมาก่อนจนโล่งเตียนปลอดภัยจากอสรพิษและแมลงมีพิษต่างๆก็เริ่มนั่งกำหนดจิตบำเพ็ญเพียรภาวนาโดยไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างอีกต่อไปเพราะว่าบริเวณนั้นเมื่อครั้งที่เข้ามานั่งบำเพ็ญเพียรอยู่กับพระอาจารย์ร่วมเดือนก็ไม่เคยพบเห็นว่าจะมีสัตว์ใหญ่หรือว่าสัตว์ป่าดุร้ายที่หากินอยู่ในบริเวณนั้นแต่อย่างใด ค่ำคืนแรกนั่งบำเพ็ญเพียรสงบจิตดำดิ่งอยู่ในห้วงภวังค์ลึกจนคลายออกจากสมาธิในช่วงตี 3ถึงได้เข้าจำวัดผ่านค่ำคืนแรกไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคืนที่สองคืนที่สามคืนที่สี่เหตุการณ์ต่างๆก็ยังคงเป็นไปอย่างเช่นเดิมพอล่วงถึงค่ำคืนของวันที่ห้าขณะที่จิตของหลวงตาบุญทรงตัวนิ่งอยู่ในยานลึกอย่างสงบจู่ๆก็จำต้องถอยดวงจิตออกมาจากยานด้วยเสียงของอะไรบางอย่างที่เข้ามารบกวนเมื่อได้คลายดวงจิตออกมาจากสมาธิแล้วก็ได้ยินอย่างชัดเจนว่ามีเสียงของสัตว์ป่าบางอย่างส่งเสียงร้องคร่ำครวญโหยหวนอยู่ไม่ไกลมากนักหากว่าเป็นพรานที่หากินอยู่ในผืนป่าทั่วไปก็คงจะรู้ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องมีใครบอกว่าเสียงนั่นมันเป็นเสียงของเสือแต่สำหรับหลวงตาบุญแม้ว่าท่านจะเคยธุดงค์เข้าไปยังผืนป่ามาหลายพื้นที่แต่ก็ยังไม่เคยเจอเสือตัวเป็นๆเลยแม้แต่ตัวเดียวแถมด้วยประสบการณ์ที่ยังเป็นพระธุดงค์หนุ่มก็เลยไม่รู้ว่าเสียงที่มันร้องโหยหวนนั่นมันเป็นเสียงของอะไรกันแน่รู้แต่ว่ามันต้องเป็นเสียงของสัตว์ป่าไม่ชนิดใดก็ชนิดหนึ่งซึ่งมันอาจจะบาดเจ็บมาจากอะไรบางอย่างถึงได้ร้องคร่ำครวญโหยหวนแบบนั้นแต่ด้วยความที่เวลานั้นมันเป็นช่วงเวลากลางดึกหลวงตาบุญท่านเองก็ไม่อยากจะออกไปเสี่ยงภัยอันตราย ที่มองไม่เห็นอยู่ในความมืดเบื้องหน้านั่นได้แต่ทนฟังเสียงล่ำร้องคร่ำครวญอยู่แบบนั้นไปจนถึงจำวัดในช่วงตี 3เสียงของมันก็ยังไม่ยอมหยุดแต่หลวงตาบุญท่านก็จำวัดจนหลับสนิทไปด้วยความอ่อนเพลียรู้สึกตัวอีกทีก็ตอนรุ่งสางด้วยการถูกปลุกด้วยเสียงเดิมนั่นเองหากว่าอยู่ในบริเวณที่ปักกฎที่ได้กำหนดจิตเอาไว้ไม่มีทางที่สัตว์ร้ายจะกล้าเข้ามาย่ำกลายได้ไม่เว้นแม้แต่ผีป่าผีภัยใดๆก็ตามด้วยอาคมอันเข้มขลังของพระอาจารย์ที่ถ่ายทอดเอาไว้ให้กับหลวงตาบุญแต่หากว่าเดินพ้นออกไปจากเขตอาคมแล้วก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้เช่นกันแต่ด้วยความเมตตาและสงสัยตามประสาพระสงฆ์ผู้ถือศีลภาวนาผู้มีเมตตาต่อสัตว์โลกหลวงตาบุญในขณะนั้นท่านก็ได้ลุกออกจากกลดเดินดิ่งไปตามเสียงที่ได้ยินเพื่อจะดูให้รู้แน่ชัดว่าสัตว์นั่นมันคือสัตว์อะไรกันแน่หากว่าสามารถจะช่วยเหลือให้มันได้หายเจ็บปวดได้บ้างก็จะช่วยเพราะว่าตามปกติของพระธุดงค์ทั่วไปแล้วจะมีความรู้ในการรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของตนเองได้เป็นอย่างดีด้วยความที่ต้องเอาตัวรอดอยู่เพียงลำพังตามผืนป่าห่างไกลจากโรงหมอยูกยาสมุนไพรที่อยู่ในย่ามที่ถือติดตัวไปด้วยก็อาจจะช่วยมันบรรเทาความทุกข์ทรมานได้ไม่มากก็น้อยเดินห่างออกไปจากกลดราวๆสัก100 กว่าเมตรก็ได้เจอเข้ากับร่างของหญิงสาวนางหนึ่งจากการแต่งตัวรูปพรรณสันฐานเสื้อผ้า ดูน่าจะเป็นชาวบ้านที่หากินอยู่ในผืนป่านั่นเองแต่ที่หลวงตาบุญท่านแปลกใจมากไปกว่านั้นก็คือแทนที่มันจะเป็นเสียงของสัตว์ป่าบางชนิดแต่สิ่งที่พบเห็นกลับกลายเป็นร่างของสีกาสาวซึ่งไม่รู้ว่าไปมาอย่างไงถึงมาอยู่ในกลางผืนป่าแบบนี้สังเกตดูที่ลำตัวของสีกาสาวผู้นั้นมีเลือดสดๆแดงฉานไหลลินออกมาด้วยไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมาท่านเองก็ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้ด้วยความที่หนึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหน้านั่นเป็นสีกาสาวอีกหนึ่งก็คือไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่เพียงก็เอ่ยเท้าถามไถ่ออกไปว่าไปโดนอะไรมาถึงได้บาดเจ็บและมาอยู่กลางผืนป่าแบบนี้ได้หญิงสาวผู้นั้นไม่ได้ตอบคำถามของหลวงตาบุญแต่กลับทำท่าทางหันซ้ายแลขวาไปทั่วด้วยความหวาดระแวงและท่าทางเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจเมื่อเห็นว่าสีกาสาวไม่ยอมตอบท่านก็ได้ล้วงเอาห่อผ้าสมุนไพรซึ่งเป็นยาสมานแผลโยนเข้าไปให้สีกาสาวผู้นั้นแต่ทว่านางกลับทำท่าทางตกใจหลวงตาบุญท่านก็คิดว่านางคงจะมีอาการหวาดกลัวตกใจอยู่ไม่น้อยกับเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นกับตนจนบาดเจ็บได้ขนาดนี้แต่ยังโชคดีที่ไม่ได้ทำให้สีกาสาวผู้นี้ถึงกับชีวิตและเข้าใจว่าคงจะถูกสัตว์ป่าทำร้ายเอานั่นเองยาสมุนไพรในห่อผ้านั่นนอกจากจะมีสรรพคุณในการสมานแผลแล้วก็ยังมีวิชาอาคมกำกับเอาไว้ด้วยมันจะสามารถทำให้แผลหายได้ไวมากขึ้นแต่ดูท่าทางของสีกาสาวไม่กล้าแม้แต่จะแตะต้องห่อผ้ายาสมุนไพรนั่นแม้แต่น้อยหลวงตาบุญท่านก็คิดว่าด้วยความที่นางเป็นหญิงสาวก็คงจะไม่กล้าเปิดร่องรอยบาดแผลให้ใครเห็นโดยความเหนียมอายท่านก็เลยเอ่ยปากขอตัวกลับก่อนหากว่านางจัดการกับบาดแผลของตนเองเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าอยากจะไปกราบหรือมีอะไรจะพูดคุยด้วยก็ขอให้ไปหาที่กลดซึ่งอยู่ถัดออกไปจากที่นี่ไม่ไกลมากนักพูดเสร็จหลวงตาบุญท่านก็หันหลังกลับโดยที่ไม่ได้ระแวดระวังภัยอะไรทั้งสิ้นสาวเท้าออกมาจากจุดนั้นได้เพียงแค่3 ก้าวด้านหลังก็ได้ยินเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวพร้อมกับกระโจนเข้าใส่ทันทีหันหลังกลับไปมองก็แทบตกใจเพราะไม่รู้ว่ามีเสือลายพาดกรโผล่ออกมาจากไหนอีกเพียงแค่2ช่วงแขนก็จะถูกกรงเล็บของมันตะปบแต่จู่ๆก็มีเสียงปืนดังระเบิดขึ้นซะก่อนจนร่างของมันกระเด็นลงไปนอนล้มกิ่งอยู่ข้างๆก่อนที่มันจะลุกพรวดพลาดเตรียมที่จะพุ่งเข้ามาขย่ำหลวงตาบุญอีกครั้งช่วงเวลานั้นท่านไม่รู้หรอกว่าเสียงปืนน่ะมันดังมาจากไหนแวบแรกที่เห็นก็คือร่างของเสือแต่ว่าสีกาสาวนั่นไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วอะไรต่อมีอะไรมันรวดเร็วมากจนร่างของไอ้ลายพาดกรนั่นเกือบเข้าถึงตัวอีกครั้งเสียงปืนถึงได้ดังระเบิดขึ้นอีกนัดคราวนี้ไอ้ลายพาดกรนั่นมันถูกกระสุนพุ่งเจาะเข้าไปที่กลางหัวหล่นฟุบลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นเลือดสดๆแดงฉานพุ่งทะลักออกจากรูกระสุนที่กลางหน้าผากของมันแต่ก็ยังไม่ได้ทำให้มันตายได้ทันทีพริบตานั้นเองร่างของไอ้ลายพาดกรตัวเคืองที่เห็น จู่ๆก็คืนร่างกลับมาเป็นสีกาสาวที่หลวงตาบุญท่านเห็นก่อนหน้านั้นยิ่งทำให้หลวงตาบุญท่านตกใจอย่างมากผงะถอยหลังห่างออกมาสีกาสาวผู้นั้นยื่นมือออกมาเหมือนขอความช่วยเหลือจากหลวงตาบุญด้วยความที่คิดว่าท่านเป็นผู้ทรงศีลภาวนาต้องมีความเมตตาละเว้นชีวิตของมันได้แต่ในใจของหลวงตาบุญซึ่งในขณะนั้นยังเป็นพระธุดงค์หนุ่มอยู่ก็ยังมีอาการตกใจหวาดกลัวไม่น้อยเคยได้ยินแต่พระอาจารย์เล่าให้ฟังเรื่องของเสือสมิงแต่ครั้งนี้กลับมาเจอด้วยตัวเองแบบตัวเป็นๆโชคดีที่ไม่รู้ว่ากระสุนปืนพุ่งมาจากไหนจนทำให้เสือสมิงสาวไม่สามารถทำร้ายอะไรหลวงตาบุญจนเป็นอันตรายได้ไม่เช่นนั้นคงได้กลายเป็นเหยื่อให้กับนางเสือสมิงสาวตนนี้ไปแล้วด้วยเล่ห์เหลี่ยมของมันซึ่งตอนที่หลวงตาบุญท่านเดินเท้าเข้ามามันคงจะได้ยินเสียงฝีเท้าของท่านก่อนแล้วถึงได้กลายร่างเป็นสีกาสาวให้ท่านได้เห็นเพื่อจะยังเชิงดูว่าจะสามารถจัดการท่านเป็นเหยื่อได้หรือไม่เพราะตัวของมันเองก็เพิ่งจะบาดเจ็บกลับมานั่นก็คงจะไปเจอดีมาซะก่อนแล้วถึงทำให้มันต้องระวังตัวมากขึ้นแต่เมื่อท่านหันหลังมันกลับพุ่งกระโจนเข้าใส่ทันทีท่าทางขอความช่วยเหลือของมันไม่ได้ทำให้หลวงตาบุญท่านอยากจะให้ความช่วยเหลือแต่อย่างใดก่อนที่เสียงปืนนัดที่3จะระเบิดตูมขึ้นอีกครั้งกระสุนพุ่งเข้าที่กลางหน้าผากของมันที่รอยเดิมจนร่างของหญิงสาวหงายหลังพึงนอนดิ้นพล่านเพียงแค่ครู่เดียวก็ขาดใจตายสนิทร่างของพรานผู้หนึ่งถึงได้เดินออกมาจากหลังต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลกันก่อนที่จะยกมือพนมไหว้พระธุดงค์หนุ่มด้วยความนอบน้อมถึงได้ทำให้หลวงตาบุญท่านได้คลายออกจากความตกใจได้บ้างว่าพรานผู้นั้นคงเป็นคนจริงๆไม่ใช่เสือสมิงระหว่างที่พากันเดินกลับมาที่กฎก็ได้พูดคุยสนทนากันอยู่พอสมควรถึงความเป็นมาว่าอะไรเป็นอะไรก่อนหน้านั้นนางเสือสมิงก็ถูกพรานผู้นี้ยิงมาก่อนจนบาดเจ็บและมันหนีมาได้ซึ่งก็ไม่รู้เลยว่าบริเวณนั้นมีพระธุดงค์ท่านมานั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ด้วยพรานผู้นั้นตามมันมาตั้งแต่ช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้หากว่าหาตัวมันไม่เจอหรือตามมาไม่ทันมันก็อาจจะฆ่าหลวงตาบุญกินกลายเป็นเหยื่อไปแล้วถ้าได้นั่งสนทนาอยู่กับพรานผู้นั้นอยู่นานพอสมควรและยังได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมบางอย่างมาจากพรานผู้นั้นด้วยเพื่อใช้ในการป้องกันตัวในภายภาคหน้าหากว่าจะมีอันตรายอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกก่อนที่ช่วงสายๆของวันนั้นจะแยกย้ายกันไปในที่สุดหลังจากเหตุการณ์นั้นจนหลวงตาบุญท่านออกธุดงค์ไปทั่วสารทิศจนกลายเป็นพระธุดงค์เฒ่าท่านก็ไม่เคยพบเจอกับเสือสมิงแบบนี้อีกเลย